วันนี้ที่หอประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลข่วงเปาจังหวัดเชียงใหม่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ติดตามการเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเกิดจากหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่แผ่ปกคลุมภาคเหนือ ประกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่านทำให้เกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก และลมกระโชกแรงในพื้นที่อำเภอต่างๆของเชียงใหม่ ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากทำให้บ้านเรือนราษฎร ทรัพย์สิน พื้นที่การเกษตร ได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมาก ขณะนี้สถานการณ์ดังกล่าวเข้าสู่สภาวะปกติแล้ว เหลือในพื้นที่ลุ่มติดลำน้ำยังคงมีน้ำท่วมขัง และอยู่ในช่วงการสำรวจและให้ความช่วยเหลือเยียวยาต่อไป ในการนี้องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน 689 ถุง ไปมอบแก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และนายอำเภอเป็นตัวแทนรับมอบ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้แก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น โอกาสนี้องคมนตรีลงพื้นที่เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 5 ครอบครัว ซึ่งเป็นผู้สูงอายุในพื้นที่อำเภอจอมทอง และอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่